เมื่อลูกชายอยากกินเฟรนช์ฟรายค่ะ ซื้อมาตั้งแต่ไปเดินวิลล่ามาร์เก็ตนะคะ เพิ่งจะได้เอามาทอดวันนี้เองจ้า แม่จะทอดด้วยไฟกลางๆนะคะ วันนี้เมนูง่ายสุดๆเลย ตอนนี้ก็ปลาสลิดทอด แม่ก็ใช้2เตาไปเลย เตาหนึ่งทอดปลาสลิด เตาหนึ่งก็ทอดเฟรนช์ฟราย พอปลาสลิดสุกแม่ก็ทอดปลาทูต่อเลยค่ะ ทอดเฟรนช์ฟรายสุกเย็นแม่ก็โรยเกลือให้เพื่อที่จะไปเสิร์ฟเจ้าลูกชายค่ะ และแล้วปลาทูเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็ต้มผักต่อเลยค่ะ กระเจี๊ยบอีกแล้วหม้อนี้ 50 บาทนะคะ ไปเหมาร้านขายมามันเหลืออยู่ 3 ถุงถุงละ 20 ขอเขา 3 ถุง 50 พ่อค้าบอกว่าโอเค ก็เลยจัดมาหมดเลยค่ะ ปลาสลิดเย็นแล้วแม่ก็เอามาแกะให้ลูกชายค่ะ เจไดบอกไม่ได้กินปลาสลิดมาหลายวันแล้ว โอเค จัดไปค่ะ แม่ก็ทอดให้ 2 ตัวเลยนะคะ ปลาสลิด ตัวเล็กก็เลยใช้ 2 ตัวเลย ปกติจะกินแค่ 1 ตัว นี่ก็ข้าว 3 ทัพพีเหมือนเดิมค่ะ พร้อมเสิร์ฟเจ้าลูกชายเลยค่ะ นี่มาแล้วดูลีลาท่าทางกวนโอ้ยจริงๆเลยเจ้าลูกชายเนี่ย และแล้วเมนูแม่ก็พร้อมเสิร์ฟเหมือนกันค่ะ มีผักมีน้ำพริกกะปิแล้วก็ขาหมูที่ซื้อตอนกลางวันนะคะ ปลาทูทอด โอ้โห กินจุกๆไปเลยค่ะ ตอนกลางคืน ในส่วนตอนเช้านั้น ลงมาจากบ้านเจ้าลูกชายก็นั่งเป่านกหวีดรอเลยค่ะ ส่วนแม่นั้นก็เหมือนเดิมค่ะ ลงมาก็เก็บของเตรียมของเติมน้ำให้เจ้าลูกชาย แล้วน้ำเหลือแม่ก็ไม่ได้ทิ้งค่ะ แม่ก็เอามากินกับคอลลาเจนนะคะ เจไดจะห่อน้ำไปกินแบบนี้ทุกวันนะคะ แล้วก็ที่โรงเรียนจะมีให้เติมด้วยนะคะ กินหมดก็สามารถเติมได้ แล้วน้ำก็เก็บได้เย็นตลอดวันเลยค่ะ แม่ก็เปิดประตูไปแล้ว ประตูบ้านเราก็จะหลายชั้นนิดนึง ทั้งหมดคือ 3 ชั้นเลยนะคะ ขนาดประตูหลายชั้นขนาดเวลาได้ยินบ้านเปิดประตูเนี่ยหลอนทุกทีนึกว่าบ้านตัวเองนะคะ
นี้ เสียง
เปิดประตูจะคล้ายๆกันเลย เพราะบ้านเราเป็นตึกแถวค่ะ ยิ่งอยู่กัน2คนก็จะแอบหลอนนิดนึง จะได้ก็รองเท้าเรียบร้อยก็เดินออกมาแล้วก็ในมือก็ถือขนมจ้า
ใส่
เมื่อคืนฝนตกแรงมากก็เลยถนนก็เปียกนิดนึง แล้วเรา2คนต้องเดินข้ามถนนเพื่อที่จะไปเอารถฝั่งตรงข้ามนะคะ ก่อนจะเดินไปก็แวะซื้อหมูปิ้งซะก่อน ในขณะที่แวะซื้อหมูปิ้งแต่ลูกชายก็ยืนกินขนมเฉย กินอยู่ตลอดเวลาเลยค่ะ มาดูวันนี้จะได้กินอะไรบ้างก่อนไปโรงเรียน เข้ามาเซเว่นก็มาหาเบนโตะก่อนเลยค่ะ บอกว่าอยากกินห่อสีแดงวันนี้ ตื่นขึ้นมาคือบอกแม่ไว้เลยว่าอยากกินนะคะ แม่ก็เลยอ่ะโอเคอยากแวะเซเว่นก็เข้ามา แล้ววันนี้ไม่ได้ให้สเลอร์ปี้นะคะ พอไม่ให้สเลอร์ปี้ก็บอกแม่ว่าอยากกินน้ำอะไรเย็นๆ ก็มาหยิบน้ำนั่นก็คือน้ำส้มสเปซนะคะ แต่ก่อนกินทุกวันเลย เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยได้กินแล้ว พอวันนี้ไม่ให้กินสเลอร์ปี้ก็เลยได้น้ำส้มมา แล้วในมือก็ถือขนมอยู่ตลอดเวลา เราก็เดินข้ามถนนมาแล้วค่ะ มาที่จอดรถดูสิคะ มือนึงถือขนมมือนึงถือน้ำส้มพอขึ้นรถนะคะ
แล้ว
น้ำส้มที่ถือมากินหมดเลยจ้าก็มากินหมูปิ้งต่อ
แล้ว
บอกแม่หมูปิ้งอร่อยมากจากลักษณะการกินแล้วคงอร่อยจริงๆแหละ
ดู
นี่เอามาโชว์แม่ด้วย วานตอนเช้าไม่ได้กินข้าวนะคะ วันนี้ตอนเช้าก็ขอกินข้าว บอกแม่ว่าแม่จะซื้ออะไรให้เจไดก็ได้วันนี้ ตามใจแม่เลยแต่เอาของที่ชอบนะตามใจแม่แต่ขอของที่ชอบตัวเอง
บอก
สรุปมันตามใจแม่หรือตามใจตัวเองเนี่ยก็เลยนึกถึงหมูปิ้งอาจจะดู
แม่
การกินดูดนิ้วไปด้วย คงอร่อยน่าดูนะคะเนี่ย กินเสร็จนะคะ ก็ขอกินนมต่อเลย โอวัลตินที่แม่ซื้อไว้เมื่อวานกินยังไม่หมดเหลือกล่องนึงก็มากินต่อกินนมหมดขอกินหมูปิ้งอีกค่ะ
กิน
บอกแม่มันยังไม่อิ่มขอกินอีกแล้วกัน สรุปเช้านี้กินขนมกินน้ำส้ม กินหมูปิ้ง กินนมนะคะ แล้วก็มีเบนโตะเอาห่อไปโรงเรียนค่ะ พอเข้าบริเวณโรงเรียนก็หยิบขนมใส่กระเป๋า เตรียมตัวจะลงรถแล้วค่ะ เหมือนเดิมค่ะ เวลาจะลงรถคุณครูก็มายืนรอ เจไดก็ต้องเอากระเป๋าตัวเองลงไปเตรียมของให้เรียบร้อยเดินลงรถไปเลยค่ะ
แล้วก็
พอแม่ออกจากโรงเรียน วันนี้ส่งช้านิดนึงรถก็ติดเลยอยู่หน้าโรงเรียนเลยค่ะ พอก่อนเข้าออฟฟิศก็เหมือนเดิมค่ะ รถติดค่ะ ติดเป็นประจำแต่ก็ดีนิดนึงนะคะ
โชค
ไม่ได้ติดมาก ขยับไปได้เรื่อยๆค่ะ ในขณะรถติดนั้น แม่ก็ตั้งกล้องขอดูสภาพตัวเองตอนเช้าซะหน่อย ง่วงนอนนะคะ ตอนเช้ามาง่วงจริงๆถึงตึกก็แอบถ่ายเพราะว่ามีคนอยู่ในลิฟต์เลยไม่กล้าถ่ายตัวเองตรงๆนะคะขนมปังแม่หมดแม่ก็เลยแวะมาซื้อ
พอมา แล้ว
นี้เหมือนเดิมค่ะเนยถั่วของแม่เหลือประมาณครึ่งกระปุกแล้ว
กระ
และมันก็ใกล้หมดอายุเต็มทีแล้วนะคะเหลืออีกประมาณเดือนนึงแม่ก็เลยต้องรีบกินเลยตอนเช้าง่ายๆก็เหมือนเดิมค่ะ
แล้ว เมนู
แม่ไปซื้อเบคอนมาเรียกโบโลน่าเนาะ
เขา
โบโลน่าค่ะ ขอแก้อีกทีนึง เอาขนมปังมาทาเนยถั่วใส่โบโลน่าลงไป แล้วก็ใส่ซอสมะเขือเทศนะคะ วันนี้แม่มีซอสมะเขือเทศเพราะว่าแม่ซื้อมา แล้วก็ใส่โบโลน่าลงไป ใส่ผักลงไป แล้วก็ใส่น้ำสลัดไปค่ะนี่ได้ขนมปังใหม่
วันนี้
เพราะว่าซื้อจากท็อปข้างล่าง ปกติจะซื้อจากเซเว่น ปกติกินขนมปังธัญพืช วันนี้กินขนมปังข้าวโอ๊ตก็คล้ายๆกันเลยค่ะ
มัน
แต่แม่รู้สึกว่าขนมปังอันนี้จะรู้สึกแข็งไม่อร่อยเหมือนซื้อยี่ห้อที่เซเว่นเลย จำยี่ห้อไม่ได้ซะด้วย แต่ก็กินได้หมดเลยค่ะ